สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องผู้ติดตามสื่อข่าว TheOneMai Official ทุกท่านนะครับ ในวันนี้ก็เป็นวันที่ 24 นะครับ ก็จะมาติดตามข่าวนะครับ ทางกองทัพภาคที่ 2 นะครับ รายงานว่า ส่งกองทัพอากาศนะครับ ส่ง F16 โจมตีฐานบัญชาการที่มั่นของทหารกัมพูชา ที่ตั้งอยู่ทางทิศใต้ของปราสาทตาเมือนธมนะครับ ในวันที่ 24 กรกฎาคม 2568 นะครับ ทางสื่อข่าวกองทัพภาคที่ 2 นะครับ รายงานสถานการณ์การสู้รบระหว่างไทยกัมพูชาว่า เวลา 16 นาฬิกา 40 นาทีนะครับ เครื่องบินขับไล่ F16 ของกองทัพอากาศนะครับ ได้ทิ้งหย่อนไข่ใส่ฐานบัญชาการฐานที่มั่นของทหารกัมพูชา บริเวณทางทิศใต้ของปราสาทตาเมือนธมนะครับ นอกจากนี้นะครับ เมื่อเวลา 17 นาฬิกาของวันที่ 24 กรกฎาคม 2568 นะครับ กองทัพอากาศได้มีการเปิดปฏิบัติการส่ง F16 รอบ 2 ของวันนี้นะครับ โดยรอบนี้ขึ้นบินจำนวน 4 ลำนะครับ เพื่อโจมตีทางอากาศตอบโต้กองทัพกัมพูชาในจุดสำคัญไม่พลาดเป้านะครับ โดยระบุว่าเครื่องบิน F16 ทั้งสี่เครื่องบินนะครับ บินกลับฐานบินปลอดภัยหลังจากสนับสนุนเปิดปฏิบัติการยุทธบดินทร์นะครับ อันนี้ก็เป็นสถานการณ์การสู้รบที่เกิดขึ้นนะครับ ระหว่างไทยกับกัมพูชาในขณะนี้นะครับ ซึ่งทางไทยก็ส่ง F16 นะครับ หรือว่าเครื่องบินรบช่วยเหลือนะครับ ทางทหารบกเต็มพิกัดนะครับ ก็สู้รบกันอย่างดุเดือดนะครับ ทางกัมพูชานั้นไม่ได้เลือกเป้าหมายทางทหารอย่างชัดเจนนะครับ เลือกเป้าหมายโจมตีพลเรือนอย่างหนักนะครับ ก็ส่งผลให้มีบ้านเรือนของชาวบ้านได้รับความเสียหายนะครับ สุดท้ายนี้ผมขอขอบคุณทุกท่านที่เป็นกำลังใจให้ผมตลอดมา และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเอาไว้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมต่อไปนะครับ สวัสดีครับ